เลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า เทวดาประจำตัวคือใคร หลวงปู่ดู่ท่านอธิบายว่า ทุกชีวิตของเรามีเทวดาประจำตัวดูแล ท่านเปรียบเสมือนเพื่อนสนิท หรือพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเรามาตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือภพอื่นๆ ท่านมีความผูกพันกับเราด้วยบุญและกรรม หน้าที่ของท่านก็คือ ปกป้องรักษา และคุ้มครองเราจากอันตรายต่างๆ ช่วยเหลือเกื้อกูลในยามที่เราต้องการ ดลใจให้เราคิดดีทำดี แต่คำถามสำคัญคือ ทำไมบางทีเทวดาไม่ช่วยเราล่ะ หลวงปู่ดู่อธิบายว่ามีเหตุผลสองประการหลักๆ ประการแรก กำลังของท่านไม่เพียงพอ เหมือนทหารไม่มีอาวุธ แม้จะอยากช่วย แต่ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้ ประการที่สอง มีม่านหมอกแห่งกรรมของเราบดบัง ท่านเปรียบว่าการที่ชีวิตของเราติดขัดจะมีกรรมนายเวรคอยทวงถาม มันก็เหมือนกับการเป็นหนี้ ลองนึกภาพดูครับ ถ้าคุณเป็นหนี้คนอื่น เจ้าหนี้ย่อมมีสิทธิ์ที่จะมาขัดขวางความเจริญของคุณได้ใช่ไหมล่ะครับ แม้เทวดาจะเห็นและอยากช่วย แต่ท่านก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะนี่คือกฎแห่งกรรม ดังนั้นหัวใจสำคัญของคำสอนนี้ จึงไม่ใช่การร้องขอแต่ฝ่ายเดียว แต่คือการส่งเสบียงและเพิ่มกำลังให้กับเทวดาประจำตัวของเรา เพื่อให้ท่านสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญ นั่นคือกุญแจดอกแรก หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่าการสวดบทมหาจักรพรรดินั้นมีพลังมหาศาลอย่างที่เราไม่เคยนึกถึง แต่หลายคนสวดผิดวิธี สวดไปก็ไม่เห็นผล ผมจะบอกวิธีที่ถูกต้องให้ฟังนะครับ ทำไมบทมหาจักรพรรดิถึงทรงพลัง บทนี้เป็นการรวบรวมบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันจนถึงอนาคต พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์สาวก องค์มหาจักรพรรดิ เมื่อเราสวดจิตจะสว่างขึ้น และกระแสพลังงานบุญมหาศาลจะเกิดขึ้น แต่เคล็ดลับไม่ได้อยู่แค่การสวดอย่างเดียว หัวใจสำคัญคือการอุทิศ หลวงปู่ดู่สอนว่า หลังจากสวดเสร็จแล้ว ให้เราอุทิศบุญไปที่สองกลุ่ม กลุ่มแรกคือเจ้ากรรมนายเวร นี่คือการชำระหนี้กรรม เปรียบเสมือนเรานำเงินก้อนใหญ่ที่ยืมบารมีพระท่านมา ไปชำระหนี้สินที่เราเคยติดค้างไว้ ลองคิดดูนะครับ เมื่อเจ้าหนี้ได้รับส่วนบุญ จิตของเขาจะอ่อนลงทันที การทวงถามและการอาฆาตพยาบาทก็จะเบาลง เมื่อหนี้สินลดลง อุปสรรคในชีวิตก็จะค่อยๆ คลี่คลายไป กลุ่มที่ 2 คือเทวดาประจำตัวครับ นี่คือส่วนที่สำคัญมาก การอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัว เปรียบเหมือนการมอบอาวุธ และมอบเสบียงให้กับท่าน เมื่อท่านได้รับกระแสบุญอันมหาศาล กำลังบุญของท่านจะเพิ่มขึ้น บารมีและภพภูมิของท่านจะสูงขึ้น รัศมีของท่านจะสว่างไสวขึ้น เมื่อท่านมีกำลังมากขึ้น ก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่ เหมือนทหารที่ได้อาวุธที่ทันสมัย ก็ย่อมทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่หลายคนพลาดครับ อย่าแค่ท่องบน ในขณะสวดมนต์ให้ 1. น้อมจิตไปกราบพระพุทธเจ้าบนพระนิพพานจริงๆ 2. นึกถึงพระพักตร์เปี่ยมเมตตาของหลวงปู่ดู่ 3. รู้สึกถึงพระกระแสพลังที่เย็นและสว่างแผ่ซ่านออกมา 4. ขณะแผ่เมตตาและอุทิศบุญ อย่าเพิ่งรีบร้อน 5. ส่งความรู้สึกออกไปด้วยความรักและความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ความรู้สึกที่ออกมาจากจิตนี้ คือหัวเชื้อชั้นดีที่ทำให้พลังบุญขยายตัวอย่างมหาศาล การทำสม่ำเสมอทุกวันจะทำให้คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เอาละครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องสวดมนต์มหาจักรพรรดิและอุทิศบุญ แต่มีอีกข้อหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้พลังของคุณเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ นั่นคือกุญแจดอกที่ 2 การหมั่นต่อบุญและอุทิศในทันที บุญเล็กๆ ที่คุณมองข้าม หลวงปู่ดู่สอนว่า บุญสามารถสร้างขึ้นได้ในทุกขณะจิต ทุกการกระทำ และทุกความคิด บุญเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในระหว่างวัน เช่น เก็บเศษแก้วทิ้งบนถนน ให้ทางรถคันอื่น แบ่งอาหารให้สัตว์จรจัด พูดจาให้กำลังใจคนอื่น ยิ้มให้กับคนที่เจอ นั่งสมาธิแม้แค่ 1 นาที ทุกอย่างคือขุมพลังชั้นยอดที่คนส่วนใหญ่มองข้ามครับ และเคล็ดลับคำเดียวทันที นี่คือคำที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือทันที เมื่อคุณทำความดี ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ในวินาทีที่จิตเกิดความปิติยินดี ให้อุทิศบุญนั้นให้แก่เทวดาประจำตัวของเราในทันที ไม่ต้องรอไปทำตอนกลางคืน ไม่ต้องรอถึงบ้าน ทำปุ๊บ อุทิศปั๊บ นึกในใจได้เลย ง่ายมากครับ แค่พูดในใจว่า ขออุทิศบุญนี้แด่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ขอให้ท่านมีกำลัง มีบารมี เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้า และมาถึงกุญแจดอกสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นดอกที่ทำให้ทั้งหมดมีพลังสูงสุด นี่คือการอธิษฐานผ่านพระรัตนตรัย ทำไมต้องผ่านพระรัตนตรัย ในสามโลกนี้ไม่มีอำนาจใดจะยิ่งใหญ่เกินกว่าคุณแห่งพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นี่คืออำนาจแห่งความบริสุทธิ์ ปัญญา และความเมตตาอันไม่มีประมาณ แม้แต่ทวยเทพชั้นสูง ก็ยังต้องน้อมรับต่อพระคุณรัตนตรัย ดังนั้นถ้าเราอธิษฐานผ่านพระรัตนตรัย มันก็เหมือนกับเรายื่นเรื่องที่มีตราประทับจากองค์สูงสุด แต่ยังมีความจริงอีกข้อหนึ่งครับ ที่จะพลิกความเข้าใจของคุณทั้งหมด เทวดาก็รอเราช่วยเหมือนกัน ใช่ครับ คุณไม่ได้ยินผิด ความลับที่ลึกซึ้งที่สุดที่หลวงปู่ดู่พยายามชี้ให้เห็นคือ คำสอนนี้ไม่ใช่แค่กระบวนการขอพรฝ่ายเดียว แต่คือการสร้างความสัมพันธ์และการร่วมมือ เทวดาประจำตัวท่านก็คอยส่วนบุญจากเราเหมือนกันครับ ทำไมล่ะหรือครับ เพราะดวงชะตาชีวิตและภพภูมิของเราเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อเราตกต่ำเศร้าหมอง พลังงานลบจากตัวเราจะส่งผลกระทบต่อท่าน ทำให้ท่านหม่นหมองและมีกำลังน้อยลง ทิพย์สมบัติของท่านจางหาย เมื่อเรายกระดับจิตด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา กระแสบุญที่สว่างไสวจะส่งไปถึงท่าน ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติที่งดงาม มีรัศมีกายที่สว่างขึ้น และมีกำลังฤทธิ์มากขึ้นครับ การเปลี่ยนมุมมอง ดังนั้น การปฏิบัติตามเคล็ดลับทั้ง 3 ข้อนี้จึงเป็นการเปลี่ยนมุมมอง จากผู้ร้องขอที่อ่อนแอ ไปสู่ผู้สนับสนุนที่เข้มแข็งครับ เอาละครับ เรามาสรุปกันทั้งหมดครับ ถ้าคุณต้องการให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและแท้จริง ให้จำกุญแจทั้ง 3 ดอกนี้ไว้ครับ กุญแจ 3 ดอกแห่งความสำเร็จ กุญแจดอกที่ 1 คือสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิและอุทิศอย่างถูกวิธีครับ กุญแจดอกที่ 2 อุทิศบุญเล็กน้อยในทันที กุญแจดอกที่ 3 อธิษฐานผ่านพระรัตนตรัยก่อนเสมอ และตลอดชีวิตที่ผ่านมาครับ เทวดาประจำตัวของคุณคอยดูแลคุณมาตลอด ท่านคอยปกป้อง คอยช่วยเหลือ แม้คุณจะไม่รู้ตัว แต่ท่านก็ไม่เคยร้องขอสิ่งตอบแทน วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นมาช่วยท่านบ้าง ไม่ใช่เพราะเราต้องการสิ่งตอบแทน แต่เพราะเรารักและเห็นคุณค่าของท่าน และเมื่อเรายกระดับท่านขึ้น ท่านก็จะยกระดับเราขึ้น นี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการขอพร ไม่ใช่การขอ แต่คือการให้ มันไม่ใช่การร้องทุกข์ แต่คือการสร้างพันธมิตร มันไม่ใช่การอ่อนแอ แต่มันคือการความเข้มแข็งร่วมกัน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณครับ ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับ และคุณจะรู้สึกได้ว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงเองครับ